สวัสดีครับ ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนยังคงสงสัยอยู่ นั่นก็คือเรื่องของประกันภัยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในทุกแง่มุมเลยครับว่าประกันของรถ EV เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันตั้งแต่การทำความเข้าใจเลยครับว่ารถ EV มันต่างจากรถทั่วไปยังไง ไปจนถึงว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเราต้องรับมือกับมันยังไง เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
คำถามแรกเลยก็คือทำไมประกันรถ EV ถึงไม่ใช่แค่การเอาประกันรถยนต์แบบเดิมๆมาเปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองล่ะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนเลย
คือความแตกต่างที่สำคัญของรถ EV เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้าแทนน้ำมันนะครับ แต่คือโครงสร้างข้างในที่มันไม่เหมือนกันเลย ทั้งระบบไฟฟ้าแรงสูง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่แรงบิดที่เหยียบแล้วมาทันที แล้วก็ความเงียบของรถ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในรูปแบบใหม่ๆ ที่เราต้องรู้ให้ทัน ทีเนี้ยพอรถมันต่างกันแบบนี้ ความเสี่ยงมันก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ เรามาดูกันต่อเลยว่าไอ้ความแตกต่างพวกนี้เนี่ยมันกลายมาเป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลสำหรับคนใช้รถ EV ได้ยังไงบ้าง ถ้าให้แบ่งความเสี่ยงหลักๆของรถ EV ออกมานะครับ จะมีอยู่ 3 เรื่องใหญ่ ๆ ที่ต้องโฟกัสกันเป็นพิเศษเลย อย่างแรกเลยก็คือความเสี่ยงที่เกี่ยวกับหัวใจของรถอย่างแบตเตอรี่ครับ อย่างที่ 2 คืออันตรายจากไฟฟ้าลัดวงจร และสุดท้ายคือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ระหว่างการชาร์จไฟครับ
และในบรรดาความเสี่ยงทั้งหมดนะครับ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันถูกแทนด้วยตัวเลขนี้แหละครับ ใช่แล้วครับ ตัวเลขนี้คือสัดส่วนมูลค่าของแบตเตอรี่ ซึ่งมันกินพื้นที่ไปถึง 40-60%ของราคารถทั้งคันเลยนะครับ ลองนึกภาพตามดูว่าค่าเปลี่ยนเนี่ย มันอาจจะเริ่มตั้งแต่หลัก150,000ไปจนถึงเกือบแตะหลักล้านบาทได้เลย นี่แหละครับคือความเสี่ยงทางการเงินที่สูงที่สุดของคนใช้รถ EV
พอเห็นตัวเลขกับความเสี่ยงที่สูงขนาดนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะเลือกประกันแบบไหนล่ะ ที่จะมาช่วยคุ้มครองทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลชิ้นนี้ของเราได้ ปกติแล้วประกันก็จะมีให้เลือกหลายประเภทใช่ไหมครับ แต่สำหรับรถใหม่ป้ายแดงที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะแนะนำเป็นประกันชั้นหนึ่งกันครับ เพราะว่ามันให้ความคุ้มครองที่ครอบคลุมที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเกิดเหตุแบบมีคู่กรณีหรือไม่มีคู่กรณี ก็คืออุ่นใจได้เลย
แต่เดี๋ยวก่อนครับ จุดที่สำคัญที่สุดสำหรับคนใช้รถ EV เลยก็คือการทำความเข้าใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในกรมธรรม์โดยเฉพาะเรื่องความคุ้มครองของแบตเตอรี่ครับ
เอาแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอุบัติเหตุรถชน หรือไฟไหม้ แบบนี้คือได้รับความคุ้มครองครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเสื่อมสภาพตามการใช้งานปกติ นึกภาพเหมือนแบตมือถือที่มันค่อยๆ เสื่อมไปเอง หรือว่าเราเอารถไปดัดแปลงเอง ไปใช้อะไหล่ที่ไม่ได้มาตรฐาน แบบนี้ประกันเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับ
แล้วถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่เกิดเสียหายขึ้นมาจริงๆล่ะครับ กระบวนการมันจะเป็นยังไง คือทางบริษัทประกันเขาจะเริ่มจากการประเมินความเสียหายก็เลยครับ แล้วก็จะตรวจสอบสภาพแบตเตอรี่อย่างละเอียด เพื่อตัดสินใจว่าจะซ่อมแซมเป็นจุดๆ หรือว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุดไปเลย เอาละครับ พอเราเข้าใจเรื่องความคุ้มครองกันไปแล้ว คราวนี้มาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้าง ว่าอะไรเป็นตัวกำหนดราคาเบี้ยประกัน แล้วเราจะทำยังไงให้จ่ายน้อยลงได้บ้าง ค่าเบี้ยประกันของเราจะถูกหรือแพงเนี่ยหลักๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับ 4 ปัจจัยนี้ครับ คือรุ่นรถ ขนาดของแบตเตอรี่ ประวัติการขับขี่ของเรา และที่น่าสนใจมากคือเรื่องความพร้อมของอะไหล่ครับ คือถ้ารถรุ่นไหนหาอะไหล่ในประเทศได้ง่าย ค่าเบี้ยก็อาจจะถูกตามไปด้วยนั่นเองครับ แต่ก็มีข่าวดีครับ คือมันมีวิธีที่จะช่วยประหยัดเงินได้ อย่างเช่น การเลือกจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกที่สูงขึ้น หรือการได้รับส่วนลดพิเศษจากการติดกล้องหน้ารถ แล้วก็ประวัติการขับขี่ที่ดี ไม่เคยเคลมเลย แบบนี้ก็ได้ลดเพิ่มครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับ เราจะมารวบรวมทุกอย่างให้กลายเป็นแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน เพื่อความปลอดภัยและความอุ่นใจในการใช้รถ EV ของเรากันครับ ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดอย่างตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ย การรู้ว่าต้องทำอะไรตามลำดับขั้นตอนที่ถูกต้อง ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน นี่คือ 5 ขั้นตอนที่จำเป็นมากๆครับ แต่มีคำเตือนที่ต้องขีดเส้นใต้ตัวโตๆไว้เลยก็คือ ห้ามสัมผัสใต้ท้องรถ หรือสายไฟที่เป็นสีส้มเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะนั่นคือสายไฟแรงสูงอันตรายมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ก็คือหลักการ 3 ข้อนี้เลยครับ ข้อแรกคือต้องทำความเข้าใจและยอมรับความเสี่ยงเฉพาะตัวของรถ EV ก่อน 2 คือเลือกความคุ้มครองที่มันเหมาะสมกับเราจริง ๆ และ 3 คือต้องปฏิบัติตามขั้นตอนความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดเสมอครับ
ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยแหละครับ คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด เป็นเหมือนกรมธรรม์ที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าของรถ EV ทุกคนเลยครับ
และก่อนจะจากกันไปขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปคิดกันต่อเล่นๆกับว่า ในเมื่อเทคโนโลยีของรถ EV มันพัฒนาไปข้างหน้าแบบไม่หยุดยั้งเลย แล้ววงการประกันภัยล่ะครับ จะต้องปรับตัวยังไงเพื่อที่จะก้าวตามให้ทัน นี่คือเรื่องราวบทต่อไปที่เราต้องคอยจับตาดูกันครับ